เมื่อท่านสนใจเข้าร่วมเป็นเจ้าของธุรกิจกับบริษัท Network Asia ออนไลน์ ท่านต้องศึกษาแผนรายได้และแผนการตลาดของบริษัท เริ่มต้นจากสมัครสมาชิกเพียง 180 บาท ท่านจะได้สิทธิ์ซื้อสินค้าในราคาของสมาชิก และทางบริษัทของเรามีตำแหน่งทางธุรกิจทั้งหมด 3 ตำแหน่ง นั่นก็คือ ตำแหน่ง S ตำแหน่ง M และตำแหน่ง L ค่ะ ตำแหน่ง S คือสมาชิกที่ซื้อขายสินค้าสะสม 500 PV ขึ้นไปค่ะ ตำแหน่ง M คือสมาชิกที่ซื้อขายสินค้าสะสม 1,000 PV ขึ้นไป หรือแนะนำสมาชิกตำแหน่ง M จำนวน 2 รหัส และตำแหน่ง L นะคะ คือสมาชิกที่ซื้อขายสินค้าสะสม 6,000 PV ขึ้นไป หรือแนะนำสมาชิกตำแหน่ง L จำนวน 3 รหัสค่ะ เมื่อท่านสมัครสมาชิกแล้ว ทางบริษัทยังมีร้านค้าออนไลน์ให้ท่านใช้ฟรีทุกตำแหน่งค่ะ ทำให้ท่านสามารถขายสินค้าได้อย่างง่าย และสะดวกมากยิ่งขึ้น เรามาดูช่องทางรายได้ของบริษัทกันค่ะ มีทั้งหมด 4 ช่องทาง ช่องทางที่ 1 กำไรจากการขายปลีกสำหรับคนที่ถนัดขาย สามารถทำกำไร 20-65% เลยทีเดียว ตัวอย่างเช่น สินค้าราคาสมาชิก 165 บาท ราคาขายอยู่ที่ 250 บาท ท่านจะได้กำไรถึง 85 บาทค่ะ ต่อมารายได้ช่องทางที่ 2 ค่ะ โบนัสจากการแนะนำสมาชิกโดยตรงจากเรา ท่านจะได้ส่วนแบ่ง 15% จะคิดจากยอดสมาชิกที่เราแนะนำตรง 15% ค่ะ มาดูรายได้ช่องทางที่ 3 กันนะคะ เป็นโบนัสจากการบริหารทีมตั้งแต่ 3% สูงสุดถึง 45% ค่ะ และโบนัสข้อนี้จะจ่ายตามตำแหน่งค่ะ ตำแหน่ง S จ่าย 5 ชั้นลึก ตำแหน่ง M จ่าย 10 ชั้นลึก ตำแหน่ง L จ่าย 15 ชั้นลึกค่ะ สุดท้ายรายได้ช่องทางที่ 4 ค่ะ โบนัส All Sale จากยอดขายทั่วโลก 5% ของ PV บริษัท กองที่ 1 2% PV กองที่ 2 3% PV ค่ะ กองนี้สำหรับสมาชิกตำแหน่ง L เงื่อนไขโบนัสนะคะ แนะนำสมาชิกตำแหน่ง L 10 คนภายในเดือน หรือสมาชิกเก่าที่เราแนะนำตรง รักษายอด 1,000 PV บวกกับสมาชิกใหม่ตำแหน่ง L 10 คน หรือยอดขายสะสมส่วนตัว 10,000 PV และถ้าสมาชิกมียอดขายส่วนตัวสะสม 60,000 PV เฉลี่ย 6 เดือนปฏิทิน ก็มีสิทธิ์รับโบนัส 1 แชร์ในยอดขายเดือนที่ 6 นะคะ มาถึงกองที่ 2 ค่ะ จะได้ 3% PV เงื่อนไขโบนัสคือ แนะนำสมาชิกตำแหน่ง L ภายในเดือน หรือสมาชิกเก่าที่เราแนะนำตรง รักษายอด 1,000 PV บวกกับสมาชิกใหม่ตำแหน่ง L ครบ 5 รหัส หรือยอดขายส่วนตัวสะสม 5,000 PV และถ้าสมาชิกมียอดขายส่วนตัวสะสม 30,000 PV เฉลี่ย 6 เดือนปฏิทิน ก็มีสิทธิ์รับโบนัส 1 แชร์ค่ะ และทั้งหมดนี้คือช่องทางรายได้ทั้ง 4 ช่องทางของบริษัท ส่วนเงื่อนไขรายได้ข้อ 1 ถึงข้อ 3 สมาชิกทุกตำแหน่งต้องรักษายอด 500 PV ด้วยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ แผนการตลาดและแผนรายได้ของบริษัทเรา สามารถสร้างรายได้ผลกำไรให้สมาชิกทุกท่านได้อย่างง่ายดายเลยใช่ไหมคะ และบริษัทยังมีเว็บไซต์ร้านค้าออนไลน์ให้ใช้ฟรีอีก แบบนี้สมาชิกทุกท่านก็จะทำธุรกิจได้อย่างสะดวกรวดเร็ว เข้าถึงผู้ซื้อได้ทุกเวลา เหมาะสำหรับการทำธุรกิจในยุค 4G แบบนี้มากเลยค่ะ มาร่วมเป็นเจ้าของธุรกิจด้วยกันนะคะ